ขณะที่เปิดเลยค่ะ
เอาน้ำส้มมาทำอะไรคะ
มาบริจาคให้กับ พยาบาลแล้วก็คุณหมอ
ที่ช่วยชีวิตมึงไว้เหรอ ยกยกใหม่ เออ เอาเข้าไป หนึ่งสองสามสาม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
หมดไปไหนต่อคะต่อไป
เดี๋ยว เราก็สั่งน้ำส้มแบบนี้ค่ะอีกเซตหนึ่ง ไปแจกพร้อมกับก๋วยเตี๋ยวที่เหมาเอาไว้
อืม
นะเดี๋ยวก็รอเพื่อนอีก อีกเซตเข้ามาช่วยด้วยโอเคค่ะให้ดูหน้าพี่แนนหน่อยดิ
ฮะ
ผู้เบื้องหลังหันกล้องมา นะคะ จ้า ชุดมัน
นี้ ว้าว
เดี๋ยวมาเอาก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงนะ เดี๋ยวตอนเที่ยงใช่จ้า เดี๋ยวพี่ปรับ
อนุญาตค่ะ
เอาเอาก๋วยเตี๋ยวแต่แล้วก็ขนมคนละชิ้นนะคะร้าน
อันนี้หยิบฟรีแล้วพี่น้ำส้มน้ำส้มแล้วก็ไอ้เค้กเนี่ยหยิบฟรีไปกินก่อนรองท้อง ใครไม่มีออเดอร์มาตรงนี้ไปไปหนึ่งไปหนึ่ง
หนึ่งนี่คือเดี๋ยวมึงจะแอบไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเองใช่ไหม ที่ไปอยู่ตรงนั้นอ่ะใช่ไหม
ใช่เราต้องแบบว่าแบบเร่งมือ
เออ
จะได้อิ่มท้องนะครับ
ไม่เอากลับห้องอันนั้นอ่ะของมัน
จ้ามีเหลือจากแป๊บนึงจ้ะ
นี่แอปเปิ้ล
อ้าวยิ่งรวยเข้าไปแล้วรวยอีก
สาธุ
สาธุ
เออ สาธุคนใหญ่มาก นี่ เป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะ
ร้อน
จัดคิวเคลียร์เสร็จแป๊บเดียว ไม่ทรมานจิตใจด้วยเพราะยืนตากแดดอีดอก ไม่ไหว
พ่อค้าพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเก่า เนี่ยแหละของลุงเลย นี่ไงหนึ่งชุดนี่ไง มีอีกครับเหลืออยู่รออยู่รอแป๊บนึงครับ คะแนนหมดแล้ว
ลุงร้อน
หกหกหก แอปเปิ้ลเอาไปแล้วพอแล้ว เพื่อน ยัดเออ ของของคุณแม่เอาครับ จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาต้น
เส้นอะไรเส้นเล็กนะบังคับแล้วไม่มีแล้ว
อะไรก็ได้ครับ หมดยังก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เกลี้ยงแล้วค่ะ
กี่ชุดวันนี้
ร้อยเท่าไหร่นะก๋วยเตี๋ยวเราทั้งหมดเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้า
แล้วมีอะไรอีกมั่ง
มีแอปเปิ้ล หนึ่งลังน้ำส้มร้อยขนมร้อย แล้วก็
วันนี้ก็เลย
ไม่ได้
เรียบร้อยฮะ
แต่ก็มีอีก มีส้มตำกับพะแนงอีกหม้อหนึ่ง
เออ มีคนหลาย ๆ คนมาช่วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เนาะ อนุโมทนาบุญทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะรับบุญกันไปทั่วหน้าพ้นผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ ถ้าใครอยากให้เราทำแบบนี้อีก แล้วเราเปิดรับสมทบทุนเนาะ
ก็ ได้ได้ได้นะคะบ๊ายบายขอบคุณทุกคน
บ๊ายบายทริปหน้าเจอกัน